มายินดีคุณบิวกิ้นคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ อาบิวกิ้นพูดถึงรางวัลวันนี้ครับผม
ก็วันนี้เป็นรางวัล
อืม
Best Music of the Year นะครับสาขา
อืม
Male Artist นะครับ ก็ดีใจมากนะครับ ผมก็บอกไม่ถูกก็จริงๆเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ที่ที่มีความหมายกับผมมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าผมรักเพลงนี้มากๆแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนก็ชื่นชอบฟังเพลงนี้
อืม
แล้วก็ให้การสนับสนุนรวมถึงโหวตเพลงนี้จนได้เป็น Best Music of the Year นะครับผมก็ดีใจจริงๆขอบคุณทั้งพี่ๆโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับพี่ไมโลแล้วก็พี่เติร์ดจาก Tilly Birds นะครับผมขอบคุณ
อืม
ทีมงาน Billkin Entertainment ทุกคนเลยครับ
อืมเกินความคาดฝันที่เราฝันเอาไว้ไหมว่าเพลงที่เดินทางมาถึงตรงตรงนี้จนได้คุณ
ก็เกินความคาดหวังนะเพราะว่าหมายถึงว่าผมว่าจุดเริ่มต้นคือหมายถึงว่าผมทำเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่มันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในใจมันเป็นมันเป็นเพลงที่มันมีความหมายกับกับตัวผมมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็ชื่นชอบแล้วก็มีคุณค่าสำหรับทุกคนเหมือนกันเลยมั้งครับ
อืม อืม อืมตื่นเต้นไหมกับการรับรางวัลในวันนี้บิวกิ้น
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะวันนี้ก็มีศิลปิน T-Pop
อ่า
ทั่วทั้งวงการมาแต่ละคนก็แบบโหเก่งๆแบบมากความสามารถทุกคนเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมยังตื่นเต้นทุกครั้งเวลาขึ้นรับรางวัลในแต่ละรางวัล
ตื่นเต้นทุกครั้งครับตื่นเต้นทุกครั้งเลย
เอ่อ นาทีที่มีชื่อเราเข้าชิงบิวกิ้นเป็นยังไงบ้างครับอืม
ครับ ก็ดีใจดีใจครับดีใจที่หมายถึงว่าเอ๊ะยิ้มทั้งน้ำตาก็มีได้ได้มาแบบเกี่ยวขบวนมากับเขาด้วยได้มีโอกาสมาแบบมาเอี่ยวอยู่ในแบบผู้เข้าชิงกับเขาด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ครับแล้วก็แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบ
อืม แต่เมื่อกี้ที่ขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีมีแต่รอยยิ้มเนาะไม่มีน้ำตา
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่รอยยิ้ม
เออ
กับความเท่เท่านั้นแหละครับ
เออดีเท่าที่เตรียมมาได้ได้พูดทั้งหมดไหมฮะความในใจเนม
ก็จริงๆไม่ได้เตรียมมาขนาดนั้นเพราะว่าแบบไม่ได้จะพูดยังไงดีอ่ะไม่ได้มาด้วยความรู้สึกที่รู้สึกว่าเฮ้ยได้แน่อะไรเงี้ยอะไรเหมือนกับว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้นขึ้นไปก็มีความแบบเก้ๆกังๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ต้องแบบได้สตินิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมก็ได้แต่ก็ได้พูดจากความในใจทั้งหมดบนเวที
ครับ ครับผม
อ่าอันนี้ถือเป็นเครื่องการันตีอีกหนึ่งอย่างในการทำงานเราต่อไปไหมครับบิวกิ้นค่ะ
ก็ผมว่ามันก็มันก็เป็นกำลังใจแล้วกันผมว่ามันก็เป็นกำลังใจเป็นเป็นอีกหนึ่งคุณค่ากับกับตัวผมเองแล้วก็กับกับแฟนๆทุกคนอะไรเงี้ยที่เหมือนว่ามันเป็นเหมือนสื่อกลางที่ที่ทำให้ผมรู้ว่ามีคนที่ให้คุณค่ากับสิ่งที่ผมทำกับงานที่ผมทำอยู่แล้วก็หมายถึงว่าผมก็ดีใจที่มันมีคุณค่ากับพวกเขาทุกคนเลย
อืม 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 อืมยังมีพื้นที่เหลือไหมฮะสำหรับถ้วยรางวัลที่บ้าน
ก็ยังมีอีกเยอะครับผมยังมีที่เหลือครับแต่ว่าไม่รู้ว่าอยากจะมีที่เหลือให้แบบผมไปยืนอยู่ในวงการสักตัวเล็กๆสักคนหนึ่งเป็นมดตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งนะครับ
อ่า อันนี้ไม่เล็กแล้วนะ อ่ะอยากจะขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างครับที่ทำให้เราได้อ่ารับรางวัลในครั้งนี้ครับ
ครับก็จริงๆรางวัลนี้เป็นรางวัลหมวดยอดนิยมนะซึ่งหมายถึงว่าก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนที่หมายถึงว่าฟังเพลงนี้ผ่านทุกๆช่องทางเลยนะครับรวมถึงแฟนๆทุกๆคนที่โหวตให้กับเพลงนี้ด้วยแล้วก็โหวตให้กับตัวผมด้วยนะก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆแล้วก็ มันก็เป็นกำลังใจให้เราทำเพลงต่อๆไปเรื่อยๆแหละ
อืม ฝากเพลงนี้หน่อยแล้วก็ผลงานเพลงล่าสุดและต่อไปหนะครับบิวกิ้นขา
ครับผมก็ฝากเพลงนี้นะครับเพลงที่ได้รางวัลไปนะครับชื่อเพลงว่ายิ้มทั้งน้ำตานะครับก็ปล่อยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ยังฟังได้อยู่ทั้งใน
อืม
YouTube แล้วก็ทางสตรีมมิ่งช่องทางนะครับผมแล้วก็ล่าสุดผมเพิ่งปล่อยเพลงนะครับชื่อเพลงว่าสวยงามเสมอนะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์หลานม่านะครับก็
เออ
ตั้งใจทำมากเหมือนกันตอนทุกคนไปฟังแล้วก่อนนั้นอีกนิดนึงก็จะมีเพลงก้าวก่ายนะครับผมก็ยังฟังได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ถ้าก่อนนั้นไปหน่อยก็จะมี Daily Magic
ก็ยังฟังได้ทุกเพลง
ได้ครับได้ทุกเพลงเลยครับผมจริงๆแล้วฟังเพลงไหนผมก็ดีใจนะครับ
อืม อืมแต่ถ้าจะเอารถกว่าก็ต้องไปดูหลานมาด้วยแล้วก็ฟังเพลงด้วย
ต้องดูหลานม่าด้วยครับผมอาทิตย์หน้าเข้าแล้วอาทิตย์หน้าแล้วครับ
อืมใกล้เข้ามาทุกทีแล้วบิวกิ้นครับตื่นเต้นขนาดไหนครับกับภาพยนตร์ของเรา
ครับผม ครับ
อืม
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเพราะว่าผมว่าการเป็นนักแสดงนำในในภาพยนตร์แบบขึ้นโรงครั้งแรกอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น
อืม
มันเป็นเหมือนภาพในวัยเด็กของเรามากกว่าที่เรารู้สึกว่าในในวันแรกที่เราเข้ามา ทำงานการผ่านการอยู่ในระดับบางกอกหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยภาพภาพหนึ่งที่มันเป็นความฝันของว่า ผมว่าสำหรับนักแสดงเกือบจะทุกคนแหละมันคือการได้เล่นหนัง สักครั้งหนึ่งยิ่งกับกับ จี ดี เอช อะไรเงี้ยครับผมซึ่งหมายถึงว่าอาจจะเคยแวบๆไปบ้างแบบรับเชิญอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าอันนี้มันเป็นมันคือของจริงอะสำหรับผมอันนี้มันคือมันคือเรื่องแรกสำหรับผมที่ผมมีโอกาสได้มาทำงานงานนี้จริงๆผมว่ามัน
อืม
มันมีความหมายทางจิตใจแล้วก็ความรู้สึกแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ทุ่มเทให้กับ ภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเต็มที่รวมถึงทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันก็เป็นอีกเรื่องนึงเป็นอีกงานนึงที่ ที่มีความหมายต่อต่อหัวใจของผมต่อความรู้สึกต่อเพราะว่าผมรู้สึกผมมีโอกาสได้เล่า
อืม
หรือว่าถ่ายทอดเรื่องราวหลายเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวที่ เราอินกับมันแล้วเราก็ผูกพันกับรายละเอียดเหล่านี้วัฒนธรรมเหล่านี้มุมมองเหล่านี้ในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ย
อืมแฟนๆนับวันรอมากบิวกิ้นนับวันรอเหมือนแฟนๆไหมครับ
ผมนับวันรอแต่ผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เออวันแรกกันเต็มทุกโรงไหมครับบิวกิ้น
ก
อืม
็ ก็จะดีใจมากครับ
<laughs> อยากจะสร้างประวัติศาสตร์พร้อมกับแฟนๆไหมครับวันนั้น
ก็จะดีใจมากครับผม
เออ คุณพีพีแซวไหมคะหนังคุณพีพีแซวไหมคะหนังคุณจะเข้าโรงแล้ว
อะไรนะฮะ พีพีเขาก็
อืม
ก็คอยให้กำลังใจครับแล้วก็แสดงความยินดีผมว่าในในวัน
อืม
วันที่ภาพยนตร์เข้าพีพีก็น่าจะมาน่าจะมามาแน่นอนรวมถึงครอบครัวด้วยครอบครัวผมครอบครัวพีพีด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
ก็พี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 เขาก็เป็นเป็น เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเป็น เป็นกำลังใจให้กับกันและกันนะแล้วพีพีเขาก็เป็น global star นะผมก็ดีใจที่เขามาแบบให้กำลังใจ
อืม อืมอ่ะล่าสุดอีกอันหนึ่งกับ fan meet ที่ต่างประเทศที่ผ่านมาที่จีนใช่ไหมครับเมืองที่สองใช่ไหม
ครับ
อ่าเป็นไงครับแน่นเลยคุณ
ครับ
เออ
ก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ทำนะหมายถึงว่าการได้ไป
เออ
ไปทัวร์คอนเสิร์ตใน ใน venue scale stadium อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าคนดูมัน มันลับหูลับตาคนที่แบบเราเราไม่เห็นเราไม่เห็นปลายทางเราแบบแล้ว energy ทุกอย่างอะไรเงี้ยคน คนทุกคนเข้ามาด้วยใจจริงๆเข้ามา เข้ามาด้วยความรักเข้ามาด้วยด้วย energy ที่มัน positive จริงๆผมว่ามันเป็น ไม่รู้ชีวิตนี้จะมีโอกาสไหมที่เราจะมีโอกาสเป็นเป็นศูนย์กลางของของพลังงานที่มัน
จีนจีนที่เป็น
positive แล้วมันก็เป็นพลังบวกขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ไปไปมอบพลังดีๆแล้วก็ได้มีประสบการณ์ดีๆกับทุกคนครับ
แต่คนก็คือแน่นตลอดคุณมองสุดลูกหูลูกตาเลยไหมคุณบิวกิ้น
ครับ ก็ก็ยังดีที่มีแท่งไฟคอยช่วยครับมีแท่งไฟคอยช่วยเห็นแบบแต่มันก็ไกลมากคนก็เยอะมากเลยครับ
เออ อืม อืม moment มีน้ำตาแตกไหมฮะ
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
เออ เออ
คือผมว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นนาทีแห่ง นาทีชีวิตจริงๆอ่ะมันเป็นนาทีแบบ ที่มันมีความหมายจริงๆว่าแบบ โห ภาพวันนี้มันมันมันสวยงามจริงๆอ่ะมันแบบทุกๆคนแบบแววตาที่เขามองขึ้นมาพลังที่เขาส่งขึ้นมามันแบบ มันดีมากจริงๆอ่ะหมายถึงว่าผมผมก็ผมก็ดีใจเป็นน้ำตาแห่งความดีใจที่ในวันนี้เรามีโอกาสได้มาทำสิ่งนี้และอยู่ในณที่นี้ตอนนี้จริงๆแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสอีกไหมเราก็ทำโชว์ให้มันเหมือนกับว่า
อืม
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เต็มที่ทุกครั้งครับ
อืมแสดงว่าบิวกิ้นก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของผู้ชายคนนี้
ไม่เคยเลยครับพี่แค่ Impact นี่มันก็สุดยอดสำหรับผมแล้ว
อืม เออ
ใช่
อืมอีกสองอีกอีกสองเมืองใช่ไหมอีกสองที่อืมก็ต้องมันจะแบบ
สองที่สองที่ครับ
ลุ้นไหมว่าคนมันจะเพิ่มขึ้น
ก็จริงๆอีกสองที่ก็จะเป็นอีกอีกสเกลหนึ่งนะครับหมายถึงว่าจะถ้าเป็น
อืม
scale stadium ก็จะเป็น เป็นสองที่ที่เล่นไปแล้วที่ฝูโจวที่ฝูโจวอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าอีกสองที่ก็จะเป็นที่ฮ่องกงกับ
อืม อืม
มาเก๊า
อ่าอีกสอง
ก็จะเป็นสเกลที่ที่เล็กลงมา downsize ลงมา
เออลุ้นไหมฮะว่าจะต้องเจอแฟนๆใน
ก
อีกสองที่
็ ก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นนะถึงแม้จะเป็นโชว์เดิมอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะ
อืม
ปรับโชว์หรือว่าแบบเติมอะไรเข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็สำหรับรอบนี้ผมก็ว่าน่าจะมีอะไร
อืม อืม
ใหม่ๆให้กับคนที่ไปดูเหมือนกัน
อืม เออ
ใช่
สำหรับเรามีอะไรใหม่ๆให้แฟนๆแล้วเราแล้วเราเวลาเราไปหน้างานในแต่ละประเทศมันมีอะไรใหม่ๆให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดเลยบิวกิ้น
ฮะ โหตลอดเวลาครับตลอดเวลาผมว่าแม้กระทั่งพลังงานของคนในแต่ละรอบที่เราไปแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันแม้กระทั่งพลังงานของตัวเราเองไปเล่นวันนั้นก็ไม่เหมือนกันสุดท้ายแล้ว
อืม
เราก็ ส่งพลังงานต่อกันและกันอะไรเงี้ยวันไหนที่ที่มัน ที่มันเป็นวันที่มันสุดยอดมากอะไรเงี้ยเราก็สุดยอดไปด้วยกันบางวันที่เรารู้สึกว่ามันซึ้งมากแล้วก็ซึ้งมากไปด้วยกันวันไหนที่เราแบบสนุกมากเราก็สนุกมากไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่ามัน
อืม
มันมันดีคนละแบบไปหมด
อืม
ครับ
เราก็เต็มที่สำหรับทุกที่ที่เราจะไป
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณบิวกิ้นครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ